และสำหรับความคืบหน้านะคะเหตุการณ์เพลิงไหม้หอพักนักเรียนหญิงระดับประถมของโรงเรียนเกียรติพิทักษ์ซึ่งอยู่บนดอยที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะตอนนี้รายงานบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เขาสามารถดับเพลิงได้แล้วเบื้องต้นค้นพบศพของนักเรียนนะคะอายุ
ครับ
ห้าถึงสิบสองปีจำนวน
ครับ
สิบเจ็ด คนด้วยกันมีสูญหายสองรายบาดเจ็บอีกห้ารายบาดเจ็บสาหัสสองรายซึ่งผู้ที่บาดเจ็บเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเบื้องต้นอาคารเป็นอาคารสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เสียหายทั้งหลังค่ะและวันนี้รอการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเวลาประมาณ
ครับ
สิบโมงเช้าเพื่อลงไปหาสาเหตุรวมถึงตรวจสอบพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ครับโดยตอนนี้ Facebook ของโรงเรียนนะครับก็เป็นโรงเรียนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโรงเรียนเกียรติพิทักษ์นะครับก็ประกาศหยุดเรียนไปสี่วันด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวมาเกาะติดรายละเอียดได้นะครับในช่วงของพิกัดข่าวเที่ยงครับ
ตามข่าวก็บอกว่าอาคารหอพักก็เป็นอาคารเก่า
ครับ
สี่สิบปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ส่วนศพนักเรียน สิบเจ็ด คนตอนนี้ลำเลียงไปที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า เอาไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ